หลายคนนะครับถามกันเข้ามานะครับว่าเพลาลอยของโปรเนี่ยมันมีดีแบบไหนมีดียังไง วันนี้นะฮะเราจะมาชำแหละความรู้แล้วก็รายละเอียดของเพลาลอยเนี่ยไปพร้อมๆกันเลยครับ เพลาลอยโปรนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพลาลอยของตัวลูกปืนล้อใหญ่ ก็คือเพลาลอยโปรเนี่ยสามารถ up size ลูกปืนล้อนะครับที่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเพลาลอยทั่วไปได้นะครับเพื่อเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะทำให้มีเขาเรียกว่าการใช้งานทั่วไปมันมีความร้อนอยู่แล้ว แต่ของเราเนี่ยจะเป็นความร้อนที่ต่ำกว่า ซึ่งตัวลูกปืนล้อใหญ่เนี่ยนะครับเวลาการใช้งานเนี่ยมันจะทำให้มีความร้อนที่ต่ำกว่าลูกปืนธรรมดาทั่วไป แล้วก็จะมีความแข็งแรงทนทานกว่า มันจะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่าย และลดความเสี่ยงที่ลูกปืนล้อเนี่ยจะแตกกลางทางนะครับของเราเนี่ยบอกกันเลยว่าขายมา สาม ปีแล้วยังไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับไอ้ที่ว่าลูกปืนล้อเนี่ยแตกกลางทาง คนก็อาจจะคิดกันว่าเอ้ยอะไรมันหายากไหมอะไรยังไงอะไรหลักๆเนี่ยก็คือที่เราใช้กันนะ มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นของเพลาลอยทั่วไปเลย จะมีแต่แค่ลูกปืนล้อนี่แหละที่มันใหญ่ขึ้น ซึ่งไอ้ตัวลูกปืนล้อที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะหายาก สมมุติว่าทางลูกค้าเนี่ยอยากจะเปลี่ยนลูกปืนล้อหนึ่งเลยคือแจ้งมาที่เราได้กับสองถ้าเกิดจะเปลี่ยนเองโดยที่แบบไม่ต้องแจ้งเราหาใกล้ๆเนี่ยเบิกศูนย์อีซูซุได้เลยครับรหัสลูกปืนเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ให้เพราะว่าพี่ๆเนี่ยจะได้หาเปลี่ยนหาทำกันเองได้แบบฉับไวทันเวลาได้เลย แล้วก็เพลาลอยลูกปืนล้อใหญ่เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะใส่กับล้อตัวนู้นตัวนี้ได้ไหมคือมันใส่กับล้อเพลาลอยได้ครับล้อเพลาลอยปกติที่เราใช้กันทั่วไปตามท้องถนนนี่นะครับเป็นล้อกลึงล้อแม็กใส่ได้หมดเลยนะครับไม่มีปัญหาแข็งแรงทนทานด้วย
Okay.
จากเรื่องลูกปืนล้อใหญ่ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องเบรกกันบ้างนะครับ เป็นเบรกมือและเบรกเท้านะครับ ของเราเนี่ยเบรกมือและเบรกเท้าเนี่ยเป็นระบบ double safety ที่ปลอดภัยกว่าเพลาลอยที่มันรวมรวมไว้ด้วยกัน รวมศูนย์ไว้ด้วยกันเนี่ยคือประมาณว่าเบรกมือและเบรกเท้ามันรวมอยู่ในก้อนเดียวกันชุดเดียวกัน ซึ่งแบบนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบรกมือหรือเบรกเท้าเนี่ยมันก็จะไม่แยกระบบการทำงานนะครับเบรกมือและเบรกเท้าเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้เลย แต่เบรกมือของเราเนี่ยก็คือมันแยกระบบอ่าทั้งเบรกมือและเบรกเท้ามันแยกกัน เบรกมือของโรงงานเบรกมือเขาเรียกว่าเบรกมือรถที่มาจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็นระบบแยกกันอยู่แล้ว ปกติก็คือมีเบรกมือดึง แล้วก็เบรกเท้าแยกระบบการทำงานเพลาลอยของเราเนี่ยก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เราเปลี่ยนแล้วเนี่ยใช้เพลาลอยของเราปุ๊บระบบเนี่ยจะเป็นระบบเดิมครับเขาเรียกว่าเป็นระบบ double safety เพลาลอยโปรเนี่ยก็ยังสามารถนะครับรักษาระบบเบรกแบบนั้นไว้ได้ ไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือเวลาเบรกมือและเบรกเท้าเพลาลอยเวลาทำงานกันเนี่ยมันจะแยกออกจากกัน ซึ่งเวลาสมมุติว่ามันเกิดอุบัติเหตุ หรือเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างเงี้ยมันสามารถใช้ทดแทนกันได้ ในเวลาที่แบบเบรกเท้าไม่อยู่เอ้ยเราดึงเบรกมือสู้เลยอย่างงี้มันยังใช้งานได้ครับ มันไม่ได้รวมอยู่จุดเดียวกัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยก็คือจะเป็นระบบช่วยเบรกเขาเรียกว่าเป็นระบบ เอ บี เอส ตัวนี้ก็คือว่าการรถหมุนสำคัญนะครับ ยิ่งรถหนักเนี่ยยิ่งสำคัญเข้าไปอีก ตัวนี้จะขาดไม่ได้เลยนะครับเพลาลอยโปรของเราเนี่ยมีระบบ เอ บี เอส แท้นะครับที่จะช่วยเหลือเนี่ยไม่ให้ล้อเนี่ยมันตายขณะเบรกจะไม่ให้ล้อล็อกฉุกเฉินนะครับผมยิ่งถ้ารถบรรทุกหนักเนี่ยผมบอกเลยว่าไอ้ตัวที่แบบไม่ทำให้ล้อมันล็อกอย่างเงี้ยคือสำคัญมากๆ แล้วเพลาลอยโปรนะครับก็เป็นผู้นำเทคโนโลยีเบรก เอ บี เอส นะครับในเพลาลอยเราทำมานานแล้วพี่เรามีประวัติมายาวนานแล้ว ซึ่งการที่เราทำมานานเนี่ยมันทำให้เบรก เอ บี เอส ของเราเนี่ยมีความเสถียรเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับ จบจากเรื่อง เอ บี เอส ไปแล้วนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบเตือนความผิดปกติของเพลาลอย เพลาลอยโปรเนี่ยจะมีการติดตั้งระบบเตือนความผิดปกติที่ปลายล้อ คือสมมติว่าเราเราเราใช้งานไปเราวิ่งไปล้อเนี่ยเราเกิดอาจจะไปตกหลุม หรือเกิดการแก้ที่รุนแรง เพราะว่าเราบรรทุกหนักนะบรรทุกหนักเนี่ยเวลามันตกหลุมเนี่ยมันแรงยิ่งกว่ารถที่ธรรมดาอยู่แล้ว ตัวเนี้ยสมมติว่าเราตกหลุมปักล้อเราเนี่ยเกิดสั่นเกิดผิดปกติขึ้นมา ไฟตัวเนี้ยจะเป็นไฟสีเหลืองขึ้นเตือนโชว์ที่หน้าจอหน้าปัดที่เวลาเราขับรถเลยครับ มันจะทำให้เราเนี่ยทราบโดยทันทีเลยว่ารถเราเนี่ยมีอาการผิดปกตินะ วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยแล้วไฟมันขึ้นขึ้นมาเนี่ยเราก็ควรนะครับชะลอความเร็วลงแล้วก็หาอู่แถวๆนั้นหาอู่เลยเนี่ยเช็คก่อนว่าล้อเราเนี่ยเป็นอะไรไหมดูภาพรวมดูเพลาลอยว่ามีมีอะไรผิดปกติไหมซึ่งถ้าเกิดเช็คแล้วเนี่ยถ้ามันเกิดมีปัญหา เราก็จะได้แก้ได้ทันท่วงที ซึ่งในระบบเนี้ยเขาเรียกว่ามันจะเตือนแล้วก็ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะครับโดยสำคัญเลยคือมันเป็นชีวิตเราด้วยนะการทำงานเงินทั้งทองทุกอย่างเนี่ยมันสามารถหยุดความเสียหายพวกนี้ไว้ได้นะครับไอ้ตัวนี้สำคัญเลยนะครับทีนี้เนี่ยในการซื้อเพลาลอยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเรื่องบริการหลังการขายของเราเนี่ยเราก็ดูแลไม่แพ้กับประสิทธิภาพเพลาลอยของเรา การบริการหลังการขายเนี่ยของโปรเนี่ยก็คือเราจะมีอู่ตัวแทนของเรานะครับอยู่เขาเรียกว่าอยู่ตามเขาเรียกจังหวัดหลักทั่วไทยเลยกว่า เจ็ดสิบ จังหวัดเลยนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าไปเช็คเข้าไปบำรุงรักษาไป service จากช่างมืออาชีพที่ว่าทำเพลาลอยกับเราเนี่ยบ่อยๆเลย พี่ก็จะได้รับความปลอดภัยแล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับในการซื้อเพลาลอยของเราเพลาลอยของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แค่ความแข็งแรงอย่างเดียว มันมีทั้งความประหยัดมันมีความสวยงามด้วย ทั้งรูปลักษณ์นะอย่างอย่างที่เราเห็นเห็นกันไปอย่างคลิปผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยในการทำช่วงล่างเนี่ยเพลาลอยเราเนี่ยผมมองว่าก็สวยนะอ่ามันมีทั้งเป็นเพจเพจแนมีโลโก้มีอะไรพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นการแต่งรถไปในตัวด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะมาเน้นบรรทุกหนักอย่างเดียวเพลาลอยของเราเนี่ยก็คือมีความสวยงามด้วยนะครับเรามีการตรวจคุณภาพทุกชิ้นนะครับก่อนส่งมอบเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยไว้วางใจได้เลยเชื่อใจเราได้เลยว่าเออเราเนี่ยสรรหาแล้วก็ตั้งใจจะทำสิ่งดีๆพวกนี้ให้กับรถของลูกค้าลูกค้าเนี่ยต้องเอาไปใช้งานเนาะบรรทุกหนักทำมาหากินหาเงินหาทองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแบบใส่ใจเราไม่อยากให้แบบโอ๊ยออกไปไม่กี่กิโลบรรทุกของเที่ยวเดียวแล้วพังอะไรอย่างนี้เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่ใจทุกรายละเอียดและทุกคันและทุกขั้นตอนจริงๆครับผมส่วนใครที่แบบสงสัยว่าเอ๊ะเพลาลอยลูกปืนล้อใหญ่มันหาอะไรยากหรืออะไรไม่เอาใช้ลูกปืนเล็กเหมือนเดิมก็ได้เรามีอะไรอยู่แบบสับประคันเดิมอะไรเงี้ยได้นะครับคำว่าได้ของผมนี่คือเราก็มีเพลาลอยเขาเรียกว่าเป็นเพลาลอยตัวลูกปืนเล็กลูกปืนเล็กคือเป็นเพลาลอยทั่วไปที่เห็นใช้งานกันอยู่ตามท้องตลาดพวกนี้ถ้าอยากได้แบบลูกปืนเล็กเราก็มีติดต่อสอบถามเรามาได้เหมือนกันแต่ที่แนะนำจริงๆเลยคือเป็นตัวลูกปืนใหญ่ครับทนทานแข็งแรงแล้วก็ประหยัดด้วยครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเขาเรียกว่าที่แบบลังเลอยู่ว่าจะซื้อตัวลูกปืนใหญ่หรือซื้อตัวนู้นดีตัวนี้ดีคือผมเข้าใจนะเวลามันเป็นตัวลูกปืนใหญ่เนี่ยราคามันอาจจะสูงกว่าเพลาลอยทั่วไปแต่เชื่อเถอะครับมันแลกมากับคุณภาพและความสบายใจคิดถึงเพลาลอยก็คิดถึงโปรนะครับสวัสดีครับ